สวัสดีครับ เอส ซี Earth ครับ จาก มาสด้า ไทยดาลพบุรีนะครับ วันนี้เรามีโปรแกรมพิเศษมาแนะนำสำหรับลูกค้าใหม่นะครับของทาง Mazda นะครับในเรื่องของโปรแกรมคุ้มครองและดูแลรถ ห้า ปีนะครับหรือ Mazda Ultimate Service นะครับในส่วนของ Mazda Ultimate Service นะครับเรามีมาให้กับตัวรถ Mazda Ultimate Service จะประกอบไปด้วยกัน สาม อย่างนะครับ หนึ่ง คือรับประกันคุณภาพตัวรถ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เราจะฟรีในส่วนของค่าซ่อม ฟรีค่าแรง และค่าอะไหล่จากการซ่อม พร้อมคุ้มครองอะไหล่ที่บกพร่องตลอดอายุการคุ้มครองนะครับ สอง บำรุงรักษาตามระยะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ สบายใจเพราะดูแลรถคุณคุ้มครองทั้งค่าแรง ค่าอะไหล่ และผลิตภัณฑ์ของเหลว บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า ปี อุ่นใจเมื่อรถเกิดเหตุฉุกเฉิน บริการที่จะส่งตรงถึงมือคุณอย่างรวดเร็ว โปรแกรมตรงนี้จะได้ในส่วนของ Mazda สาม Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า และ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ในส่วนของ Mazda สอง จะได้โปรแกรม Mazda Care หรือบำรุงรักษาตามระยะ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร Mazda ทุกรุ่นจะได้ในส่วนของ Mazda Premium Insurance หนึ่ง ปี และพบกันที่ Mazda ไทยดาลพบุรี ติด Big C สอง ขอบคุณครับ